สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raina Cook 65 นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ไร่ มาดูสวนหรือไร่หน่อไม้ฝรั่งกันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะกำลังผุดโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมคะมีทั้งหน่อเล็กหน่อใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นสวนนะคะ สวน เขาทำไร่หน่อไม้ฝรั่งกันค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจะให้ดูบรรยากาศเห็นไหมคะตรงโน้น ที่ดินสีขาวๆใช่หมดเลยค่ะ ไร่ของหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ไม่รู้ว่ากี่ไร่นะจะประมาณ4 หรือ 5 ไร่มั้งคะ ตรงนี้จะเป็น สวนของเพื่อนบ้านของปู่กับย่าค่ะ เขาทำ สวนทำไร่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ จะให้เพื่อนเพื่อนดูใกล้ๆกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน่าเก็บไหมคะกำลังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ มีทั้งหน่อใหญ่หน่อเล็กค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ อันนี้หน่อใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะน่าเก็บมาก อันนี้อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ราคาดีด้วยนะคะ เวลาเขาไปขายราคาดีมากทำเงินดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหน่อไม้ฝรั่งเขาจะเก็บไปขายกันค่ะ เจ้าของเขาจะเก็บไปขายทุกวันค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะเก็บทุกตอนเช้านะคะ ตรงเนี้ย เขาจะตัดไปขายทุกตอนเช้าจนกว่าจะหมดไร่นี้ค่ะ เดือนนี้คือเดือนของ หน่อไม้ฝรั่งค่ะเขาขายหน่อไม้ฝรั่งกัน เห็นไหมคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศอยู่ที่ประมาณ 25 องศาค่ะเพื่อนๆ มีแดดออกอากาศดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะไร่มัน โอ้ไร่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นป่านะคะ ป่าละเมาะป่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ เป็นป่าหาเห็ดนะคะ เวลาเห็ดออกเห็ดผึ้งออกมีเห็ดออกด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แล้วตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจะพามาดูมุมนี้ ตรงโน้นก็จะเป็นไร่เจ้าของที่คนเดียวกันค่ะเขาจะปลูกอะไรนะ ที่ทำเป็น ขนมปังค่ะบาเล่ค่ะ ที่ทำเป็นขนมปังตรงโน้นค่ะสีเขียวๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นไงคะบรรยากาศต่างจังหวัดค่ะ ในชนบทค่ะสวนในไร่ค่ะเพื่อนๆโล่งดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ จะพามาดูหน่อ <coughs> ไม้ฝรั่งอีกค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีทั้งหน่อใหญ่หน่อเล็กค่ะเพื่อนๆน่าเก็บมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยหน่อนี้หน่อใหญ่ค่ะเพื่อนๆน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ มีแต่หน่อใหญ่ๆค่ะ เห็นไหมคะ ตรงโน้นก็มีค่ะเพื่อนๆ ใช่หมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ที่เขาโผล่ด้วยนั่นค่ะ อันนี้จะถ่ายไกลนิดหน่อยนะคะ แต่ดูใกล้ๆก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ยาวไปถึงโน่น ติดกับป่าตรงโน้นเลยค่ะ ไกลมากกี่เมตรไม่รู้ ไกลมากเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ทำเยอะมาก เขาจะเก็บทุกตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ พามาดูนี่ใกล้ๆอีกค่ะ ยอดใหญ่ๆ เป็นไงคะเพื่อนๆ <coughs> เห็นยอดหน่อไม้ฝรั่งไหมคะ เก็บมากเลย แข็งมากเลยค่ะ ดูอีกนะคะ ยอดนี้ก็ใหญ่เบ้อเร่อเลย น่าเก็บมากเลย น่ากินมาก เบเบ้ อันนี้งามมากเลยค่ะ ยอดงามมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆค่ะเพื่อนๆ น่าเก็บมาก เห็นไหมคะ น่ากินมาก ยอดใหญ่ๆอวบๆ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ น่ากินมากเลย <coughs> ตรงนี้ก็มีค่ะ น่ากินมาก ตัดตรงนี้เราไปต้มค่ะ แล้วก็ฝรั่งเขาจะกินยังไงเหรอคะ ฝรั่งเขาจะเนี่ย เขาจะตัดเอาแต่ตรงที่อ่อนๆมันค่ะ แล้วเขาไปต้ม ต้มให้สุก แล้วเขาก็จะทำซอสกินค่ะ กินกับซอส เขาจะกินกับทานเหมือนกับซอสกับเป็นสลัดค่ะเพื่อนๆ หรือบางคนเขาก็ไปทำไปต้มให้สุก แล้วเขาจะทำเป็นผักข้างเคียงกับปลาแซลมอนค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ทานกับซอสนี่อร่อยมาก นี่นะคะ ตรงนี้นะเขาเริ่มเก็บแล้วค่ะ มันเหลือยังไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อย เห็นไหมคะ ยอดนี้ก็ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ยอดใหญ่มาก น่าตัดไปนั่นมากเลย โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูสวนผัก ไร่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ